สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม คศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ ช่อง ทู ยี่สิบสี่ ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธหรือโกกงหลาหรือแบงค์ยูโรหรือแสงบารมีนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติชัยยุทธนะครับวันนี้เจอกับทางด้านยอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือสอนธนงทีเคยุทธนานะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยทีเคยุทธนาที่โคราชนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด สี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่ง สี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านสอนนรงค์ยอดสอนนรงค์นะครับรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสองจุดแปด ลดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้าน ยอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ ก็เป็นหลานชายของพงสิงห์สิงห์ด่านเกวียนหรือขนองศึกเพชรมงคลนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายแม่นยำเตะซ้ายแรงครับขวางหน้าดันแทงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดสอนธนงนะครับ สามฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับวันนี้จัดไปสองฟอร์มนะครับชนะคะแนนโซระบ้านแลมบ้านะครับเมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะน็อกวุฒิเดชสอเดชดำรงในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านยอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของนั่นขวัญใจเกียรติชัยยุทธกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาหมัดแรงเก่าเก๋าเกมการผ่านมวยดีกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับ ก็แพ้คะแนนตีเล็กมรวมใจเพื่อนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้ หกสิบหก ที่จังหวัดนราธิวาสไฟล่าสุดไปชนะน็อกเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสงขลานะครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับเก่าเก๋าเกมกว่ากระดูกดีกว่าการผ่านมวยดีกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมหรือหนุ่มราศีหรืออเพชรขุนศึกหรือสวิลวันนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยชลบุรีอาร์ตมวยไทยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เจอทางด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือศักดิ์รุ่งเรืองนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าย่านสุทธิสารนะครับอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับโทษที ชั่งกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเอเชีย ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ขาดไปจุดห้าครับส่วนทางด้าน รักดินแดงชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงบุดุดันมีเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับแพ้คะแนนราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับเมื่อที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรช่องจอมบอลมหาชัยเมื่อที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงบุดุดันครับเข่าในแทงเจ็บแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีครับฝีมือจัดจ้านครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้าน เพชรเอเชียนะครับก็ ไป ชนะคะแนนตาต้าเล็กพอหลักบุญเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมนะครับผมมองว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องอาวุธหลากหลายกว่าไวกว่าพลิ้วกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองหรือปราสาททองสิทธิ์กอบโชคนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้เจอกับมวยสูงยาวเข่าดียอดขุนศึกพยับคำพันธ์หรือสิทธิ์แก้วประพลหรือยอดขุนพลสอร่มเย็นนะครับนักชกจากชุมพรซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้านยอดขุนพลยอดขุนศึกนะครับโทษทีพยัคฆ์คำพันธ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมดักสาดแข้งขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็สามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดนะครับก็ วันนี้จัดไปสองฟอร์มนะครับชนะคะแนนนพเก้ามสุดสยามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนอินซีดำสิทธิพนมทองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงดักเสียบดักแทงมีฮึดมีโต้ตลอดอาวุธหนักแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะคะแนนแสงตะวันมรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน นิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมมองว่าท่าทรหดดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะมั่นคงการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้น่าจะ เอาชนะคะแนนไปได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตหรือวอลรชาหรือพัฒนาชัยหรือ เอ็ม ที เอ็ม Academy นะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลหนึ่งปอนด์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเจอกับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลหรือวอสังประภัยนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับส่วนทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงเข่าในเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเก่งสยามนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรภูเงินสรจรินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสกลนครฝ่ายล่าสุดไปเสมอกันกับทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นฟันศอกแรงผิวกว่าอาวุธหลากหลายกว่าครับผมมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับ ก็แพ้นอกทางด้านเจริญสุขสจโต้งปาปาจีนในยกที่สี่นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนคร เมื่อที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับ ต่อน้ำหนักไม่ได้ต่อฝีมือไม่ได้ต่อความหนักความแรงความผิวครับผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับมวยคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตหรือวออุรชานะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ